ไมค์ Boya V สี่ U ตัวนี้ใช้งานยังไง เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ทุกคนดูกันค่ะสำหรับวิธีใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เสียบแล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะเขาจะมี สี่ ตัวส่งสัญญาณกับ หนึ่ง ตัวรับสัญญาณใช่ไหมแล้วก็เลือกเอาตัวรับสัญญาณของเขานะคะ เสียบเข้ากับอุปกรณ์บันทึกวิดีโอของเรา ซึ่ง Boya V สี่ U ของเราเนี่ยจะเป็นหัว Type C เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะใช้งานกับพวกอุปกรณ์อย่างมือถือ Android iPad ที่เป็น Type C หรือว่า iPhone สิบห้า ขึ้นไปค่ะ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นช่อง Type C Thunderbolt ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพียงแค่เราเอาอุปกรณ์บันทึกวิดีโอหรือบันทึกเสียงนะคะ ที่เป็นช่อง Type C แล้วก็เอาตัวรับสัญญาณที่เป็น Type C เสียบเข้าไปแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยทันทีโดยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรที่ยุ่งยากค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเรานะคะเขาก็จะ detect ไมค์เรียบร้อยค่ะ ใช้หูฟังง่ายยังไงใช้ไมค์ก็ง่ายอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วเราก็เอาไมค์ตัวส่งสัญญาณนะคะ ขึ้นมาใช้งาน สังเกตนะคะว่าเราได้เปิดเครื่องอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายังไม่ได้เปิดเครื่องแบบนี้เนี่ยให้เรากดที่ปุ่ม power ค่ะ ค้างไว้สักประมาณ สาม วินาที สถานะไฟจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แปลว่าไมค์ของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาตัวไมค์นะคะหนีบไว้กับตัวเสื้อ ต้องขอบอกข้อสังเกตนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับไมค์ Boya V สี่ ตัวนี้ เพราะว่าไมค์ Boya V สี่ ตัวนี้นะคะ เขาจะมีความ sensitive และค่อนข้างไวต่อเสียงมากๆค่ะ หากเอาตัวไมค์นะคะ ใกล้ปากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงดังจน peak ได้นั่นเอง ฉะนั้นนะคะให้เลือกติดไมค์ไว้บริเวณคอปกเสื้อหรือว่าตรงหน้าอกอะไรประมาณนี้เนี่ยถือว่ากำลังรับเสียงได้อย่างพอดีเลย จากนั้นนะคะเราก็เปิดกล้องบันทึกวิดีโอ หรือแอปบันทึกเสียงแล้วก็ใช้งานได้ทันทีค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง และถ้าเราต้องการที่จะใช้งานในโหมดตัดเสียงรบกวนนะคะ ก็แค่กดปุ่ม เอ็น อาร์ สีฟ้าข้างตัวส่งสัญญาณแบบนี้ สถานะไฟจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เนี่ยก็อยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเราต้องการจะกลับมาใช้ในโหมดปกติ แล้วก็กดที่ปุ่ม เอ็น อาร์ แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะกลับมาเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้แล้ว